รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ ชูแคมเปญนะคะ สุขทันทีที่เที่ยวเมืองรองค่ะ โดยอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองรอง 55 จังหวัดนะคะ ผ่านสิทธิพิเศษต่างๆ จากหน่วยงานพันธมิตร เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองให้คึกคัก ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดรายได้นะคะจากการเดินทางของนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติค่ะ ก็หวังว่าจะสร้างรายได้เพื่อกระตุ้นสู่ท้องถิ่นในพื้นที่เมืองรองไม่น้อยกว่า 324 ล้านบาทนะคะ ซึ่งพันธมิตรต่างๆ ก็จะมอบสิทธิพิเศษในการจองห้องพักนะคะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายการบินค่ะ ก็มีส่วนลดให้สำหรับผู้ที่ใช้บัตรเครดิตนะคะ โดยบัตรเครดิตกรุงศรีก็จะมีส่วนลดให้สูงสุดถึง 70% ทีเดียวค่ะ สนใจศึกษารายละเอียดได้เพิ่มเติมที่ Facebook หรือที่โทร 1672 ค่ะ